เป็นปกติวิสัยเสมอต้นเสมอปลายเพื่อคนน่านกับสันติภาพอินทรพัฒน์ แต่ต่อไปนี้ผมมุ่งมั่นมาระยะเวลา10 ปีนะ ผมไม่เคยคิดจะไปสมัครพอไม่ได้นายกอบจ.ไปสมัครสสสมัครสวผมไม่ได้สนใจเลยเพราะสนใจอย่างเดียวคือการที่ผมจะแก้ปัญหาของท้องถิ่นต่างหากผมมุ่งมั่นอยู่ทางเดียวเดินสายเดียวและไม่คิดจะวอกแวกเพราะพอไปดูคำตอบเนี่ย การแก้ปัญหาของคนน่านและประชาชนได้ในทุกเรื่องทุกประเภท คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน เต็มรูปแบบเลยท่าน
ที่สังกัดพรรคการเมืองไหน
ใช่เหตุผล คนที่ไปสังกัดพรรคการเมืองผมตอบท่านนะเห็นแก่ตัวไง แค่อยากจะเป็นแต่พอเป็นปั้งเนี่ยนะผมยกตัวอย่าง สมมติไปสวมสีอะไรก็แต่ไปขอน้ำเงินน้ำเงินบอกไม่ได้ เขาให้ไหมล่ะ และจะไปขอฟ้าขอเหลืองเขาให้ไหมเพราะการที่เราไม่สังกัดพรรคการเมืองนี่แหละและเราตั้งใจทำงานเนี่ย นั่นคือประโยชน์ที่ประชาชนได้รับ แต่ถ้าไปสวมเสื้อก็ครอบเมื่อไหร่ต่อไปท่านทำงานไม่ได้เลย ด้วยเหตุนี้ผมถึงบอกว่าให้สบายใจใครว่าผมจะไปสีนั้นสีนี้ผมไม่เอา เพราะผมตั้งใจทำงานเพราะถ้าทำงานแล้วโดยที่ไม่สวมสีเสื้อเนี่ยมันทำอะไรให้แก่จังหวัดน่านได้เยอะ เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆปีที่ผ่านมาคนสวมสีเสื้อแล้วไม่อะไรบ้าง
จากใจสันติภาพ อินทรพัฒน์ สมาชิกวุฒิสภาปี 2543 ถึงปี 2549 และประธานมูลนิธิสันติภาพ